สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe พระอานนท์ พระอานนท์ท่านเกิดในวรรณกษัตริย์ ตระกูลศากยะ เป็นโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ พระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะ มีพระสหายสนิทคือ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรัตถะ เจ้าชายพคุ เจ้าชายกิมพิละ รวมทั้งเจ้าชายเทวทัตแห่งเมืองเทวทหะด้วย แต่ท่านมีพิเศษกว่าเจ้าชายพระองค์อื่นๆ ตรงที่เกิดวันเดียวกันกับพระพุทธเจ้า ดังนั้นจึงจัดเป็นสหชาติหรือผู้เกิดพร้อมกันของพระพุทธเจ้า ท่านออกบวชคราวเดียวกันกับเจ้าชายสักยะอื่นๆ ครั้นบวชแล้วไม่นาน ท่านได้บรรลุพระโสดาปัตติผล แต่มาบรรลุพระอรหันต์ภายหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้สามเดือน รวมเวลาที่ท่านเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันอยู่นานถึง สี่สิบสอง ปี และได้บรรลุพระอรหันต์เมื่ออายุได้ แปดสิบ ปี สาเหตุที่ท่านบรรลุธรรมช้ากว่าพระรูปอื่นๆ เนื่องจากท่านไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ต้องขวนขวายอยู่กับการอุปถากพระพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุธรรมก่อนมีการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเพียงไม่กี่ชั่วโมง ท่านเป็นพระสาวกเพียงรูปเดียว ที่บรรลุพระอรหันต์โดยไม่อยู่ในอริยบทสี่ คือ ยืนเดินนั่งนอน นั่นคือท่านบรรลุพระอรหันต์ภายหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมทั้งคืน ขณะที่จะเอนกายลงนอนบนเตียง พอยกเท้าพ้นจากพื้น แต่ศีรษะยังไม่ทันถึงหมอน จิตของท่านก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย คลายความยึดมั่นลงได้ หลังบรรลุพระอรหันต์ไม่นานก็รุ่งเช้า เมื่อฉันภัตตาหารเช้าแล้ว ขณะที่พระสงฆ์จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูป เข้าไปนั่งคอยท่านอยู่ในบนทนที่ถ้ำสัตบัน ข้างภูเขาเวภาละเมืองราชคฤห์ ท่านก็ได้แสดงฤทธิ์เพื่อประกาศให้คณะสงฆ์ได้ทราบว่า ท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว โดยการดำดินไปโผล่ขึ้นตรงอาสนะที่จัดเตรียมไว้ให้ท่านนั่งนั่นเอง พระอานนท์มีบทบาทอย่างมากในการประกาศพระพุทธศาสนา และรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ผลงานของท่านสามารถประมวลกล่าวได้ดังนี้ คือ เป็นผู้ทรงจำธรรมไว้ได้มาก ท่านได้รับยกย่อง จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นพหูสูต เพราะท่านทูลขอพรจากพระพุทธเจ้าก่อนเข้ารับตำแหน่งพุทธอุปถาก มีข้อหนึ่งความว่า ถ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องใดในที่ลับหลังข้าพระองค์ ขอให้พระองค์ได้โปรดแสดงธรรมเรื่องนั้นแก่ข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ท่านให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันการครหา และถ้ามีผู้ถามว่าคาถานี้สูตรนี้ชาดกนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ที่ไหน และทรงปรารภเหตุอะไร ถ้าท่านตอบไม่ได้ ก็จะมีเสียงครหาว่าอุตส่าห์เสียเวลาติดตามพระพุทธเจ้าอยู่เหมือนเงาตามตัว แต่กับเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้จะติดตามไปทำไม เป็นผู้ขวนขวายเพื่อสิทธิสตรี ในช่วงพรรษาแรกยังไม่มีสตรีมาบวชเป็นภิกษุณี เมื่อเวลาผ่านไปหลังตรัสรู้ได้ห้าพรรษา พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระนานางได้พาเจ้าหญิงสักยะจำนวนห้าร้อยมาทูลขอบวช ขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กูดาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี แคว้นวัชชี มีพระอานนท์เป็นพุทธอุปถาก ครั้งนั้นพระอานนท์ได้มีบทบาทอย่างสำคัญ ในการช่วยเหลือให้สตรีเหล่านั้น มีโอกาสได้บวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ช่วยระงับความแตกร้าวในพุทธจักร คราวที่พระชาวเมืองโกสัมพี เกิดทะเลาะวิวาทกันเป็นฝ่าย พระพุทธเจ้าทรงตักเตือนก็ไม่สามารถคลายทิฏฐิมานะพระเหล่านั้นลงได้ พระองค์จึงเสด็จไปจำพรรษาในป่าปาลิเลยกะ ต่อมาพระเหล่านั้นเกิดสำนึกผิดรู้สึกละอายใจ จึงเข้าไปหาพระอานนท์พร้อมขอร้องให้ท่านพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขอขมา พระอานนท์ได้ทำตามจนสามารถระงับความแตกร้าวให้กลับคืนสู่สภาวะปกติได้ เป็นผู้วิสัชนาพระธรรมในคราวปฐมสังคายนา ท่านได้ทำหน้าที่วิสัชนาพระธรรม โดยรวบรวมพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้มาจัดเป็นหมวดหมู่ จนปรากฏเป็นพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกให้เราได้ศึกษามาจนทุกวันนี้ เป็นผู้สร้างผู้สืบต่อ ท่านมีลูกศิษย์จำนวนมาก ต่อมาศิษย์ของท่านมีบทบาทสำคัญในการทำสังคายนาครั้งที่สอง คือพระสัพพกามี พระยสกากันทบุตร พระเลวตะเป็นต้น การเดินทางออกเยี่ยมพระสงฆ์ในวัดต่างๆ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พุทธบริษัทก็ถือว่าพระอานนท์เป็นเสมือนตัวแทนพระพุทธเจ้า หลังทำปฐมสังคายนาแล้ว ท่านจึงออกจารึกไปตามวัดต่างๆ เพื่อเยี่ยมเยียนพระสงฆ์ ปลูกสร้างความสามัคคีไว้เพื่อความไพบูลย์ของพระพุทธศาสนา การที่พระพุทธศาสนามั่นคงและรุ่งเรืองสืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ถือได้ว่าพระอานนท์ได้มีบทบาทสำคัญมากรูปหนึ่ง พระอานนท์ได้รับตำแหน่งเอกทัตขะห้าด้าน คือมีสติหนึ่ง มีคติหนึ่ง มีความเพียรหนึ่ง เป็นพหูสูตรหนึ่ง เป็นพุทธอุปัฏฐากหนึ่ง ท่านนิพพานเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี หลังพุทธปรินิพพานสี่สิบปี นิพพานกลางอากาศระหว่างเมืองกบิลพัสและเมืองเทวทหะ โดยเข้าเตโชสมาบัติอธิษฐานจิตให้เกิดไฟลุกไหม้ร่างกาย แล้วแบ่งกระดูกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไปตกที่เมืองกบิลพัส อีกส่วนหนึ่งไปตกที่เมืองเทวทหะ ทั้งนี้เพื่อมิให้ญาติต้องทะเลาะกันเพราะแย่งกระดูก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพระอานนท์ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ